อุ้ยสวยๆ สวัสดีเจ้า พบกับแพ้มานานเจ้าเจอกันบรรยากาศกลางป่าเจ้าเนาะ เมื่อเมื่อไรเจ้าเนาะแพงไปได้ลงคลิปเจ้า ไป วันนี้แพงลงขึ้นดอยบ้านแพงนะเจ้าเนาะ ภูดอย <laughs> ดอยหลังบ้านแพงเองนะเจ้าไปลุ้นด้วยกันว่ามันจะมีเห็ดหรือเปล่านะเจ้าเพราะว่าเห็นฝนมันตกมาได้สองสามวันละ นี่ผ่านป่านี่ไป ไปขนาดตอนนี้แพงก็เจอเป็นฟ้านนะเจ้า มาอยู่ตรงเนี้ย วันนี้แพงมากันกับนานจิ้วนะเจ้าขึ้นมาสองคน ตั้งใจขึ้นมาสำรวจป่า สำรวจดอย เราจะฟ้าวกันละ ตอนนี้บรรยากาศ ข้างบนก็ครึ้มๆนะเจ้า ครึ้มๆอยู่ เป็นได้ ตอนนั้น ฮะ ร้อยแดด สองวันก่อนสามวันก่อนมันแดดห้อนอยู่นะเจ้า อมอยู่ ไป ลองดู ไปพอโมงเห็ดขมิ้นออกก่อน อากาศแบบนี้เหมาะกับเห็ดนี่ก็ ขมิ้นหรือเห็ดมันปูเนี่ยเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องเฮ้ย พี่น้อง โอ้ยเห็ดมันปู โอ้ยสวยๆ ขาวๆเจ้า เห็ดข่า นี่เห็ดข่าหรือเห็ดหืนเจ้า น่าบ่เอาเลยเจ้าเนาะมันบ่ล้ำ เห็ดน้ำแป้งเจ้าดอกนึง โอ้ เห็นดอกนึง ใกล้ๆกันเจ้าโอ้ยดอกนี่เอาก่อนเจ้าเนาะ เห็ดเขียมเจ้า โอ้ยเห็ดโคน โอ้ยฟาน สองดอก อย่าเหยียบ ตาลีอย่าเหยียบ นี่ สองดอกสองดอก นี่นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง บานละ โอ้ยหอยนะเจ้าลูกน้องหอยกัน นี่ เห็ดคนฟานนะเจ้า อุ้ยมันมีหมูน้อยเนาะ โอ้ยเห็ดแดงสองดอกเจ้า น้องกินว่าจะร่อนแล้วนะพอเนาะ เห็ดมันปูน้อยเจ้าพี่น้อง เห็ดมันปูน้อย เอา มันจะผิวเปื่อยหน่อยเนาะหรือฝนเจ้า อืมตัวนี้ชอบได้อยู่นั่น มันดอกน้อยเนาะ
หลัง
เอาดิ ไปทางนี้เจ้า